สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์นะคะ วันนี้นัทมีรถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะเป็นรถ MAZDA2 1.5 Spirit ซีดานนะคะ ปี 2013 ราคาค่าตัวนะคะ อยู่เพียง 229,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ คันนี้ค่างวดตกอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยติดต่อมาหานัดได้นะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะ นัดยินดีให้บริการ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ห้ามพลาดนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างให้เลยนะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 2กไก่ลอลิง 6253 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะสีรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่าย ๆนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ น็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางปี 2022 เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในนะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกนะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มมาพร้อมเลยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้ของ Mazda มีติดอยู่นะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ พวกสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ Mazda เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้ได้รถปีใหม่ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆด้วยใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูภายในกันต่อนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะ ออกสี เทาๆนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ พวงมาลัยนะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ ลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 189,923 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนะสตาร์ทรถให้ดู ให้ฟังเสียงเครื่องกันเนาะอันนี้หน้าตากุญแจนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเปิดประตูสตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องกันนะคะ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะคะ ลูกค้าเสียงเครื่องนิ่มมากๆเลยนะ อันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะนี่นัดก็กำลังลดเสียงเพลงอยู่เนาะ จะได้ฟังเสียงพูดนัดชัดๆนะคะ เสียงเครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะคะ พวกซอกประตูต่างๆเนี่ยคือเดิมๆเลยนะ ลูกค้าไม่มีรอยขัดรอยไขใดๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตซอกประตูเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเราคัดเกรด A มาให้แล้วทุกคันนะคะ ลูกค้าใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD ได้นะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เสียบสาย AUX USB ได้ด้วยนะ ที่เสียบเนี่ยเขาจะอยู่ตรงด้านข้างนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ 1 ใบนะคะ ภายในเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าภายในตกแต่งโทนสีดำฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะ ถือว่าโอเคเลยภายในไม่ช้ำเลยนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดใดๆนะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆกันเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะแผ่นเพจของรถนะคะ ติดอยู่นะนี่ตรวจสอบประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าการันตีให้เลยนะคะ สภาพสวยนะคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆนะลูกค้า ใครที่อยากได้รถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆต้องคันนี้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งกันสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังนะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ สวยๆนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการสภาพสวยๆเลยนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัว เซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่น Mazda 2 นะคะ ตัว 1.5 Spirit นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถซีดานนะ สวยๆเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีให้เห็นเด่นชัดโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังนะติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันอันนี้นัดเปิดจากกุญแจรีโมทนะคะ ลูกค้า มาดูกัน ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้ว โครงสร้างด้านหลังเดิมๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันกลมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยยับยุยี่เลยนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขัดอะไรเลยนะ สีเดิมๆนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะเนี่ยจุดเม็ดอาร์ตตรงด้านหลังเนี่ยคือแบบกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าดูบอดี้ด้านล่าง อ่ะล้ออะไหล่นะคะ อยู่ครบเลยนะคะ แม่แรงถุงเครื่องมือครบนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้สภาพเดิมนะคะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะนัดแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ หัวน็อตด้านหลังเนี่ยเดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครอยากได้รถที่ราคาไม่แรงนะคะ ผ่อนสบายๆนะ ต้องคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุดไปเลย 7 ปี 84 งวดนะใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคันนี้ลูกค้าเงินเดือน 10,000 เนี่ยก็ออกได้แล้วนะคะ สนใจก็ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอโทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 103 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของพวกจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานต่างๆนะคะ ก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่นะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยเลยนะ ราคาไม่แรงแล้วก็ผ่อนสบายๆด้วยลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะคะ อยากได้คันนี้ไปใช้งานหรือว่ากำลังมองหารถที่ราคาไม่แรงผ่อนถูกๆไปใช้นะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ เป็นรถMAZDA2 นะคะ ตัว 1.5 Spirit นะคะ เป็นรถซีดานเนาะปี 13 ราคาอยู่เพียง 229,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ หรือว่าใครที่อยากเข้ามาดูรถนะคะ มากันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ